สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยาก็จะมาทำ ยาจะมาโชว์นะ <laughs> ไม่ใช่จะมาทำจะมาโชว์เนื้อนะคะอันนี้เป็นสันนอก ThaiWagyuBeef เนาะซึ่งจริงๆแล้วนะคะเนื้ออันนี้ก็ ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะคะยากะจะซื้อเนื้อแค่แพ็คละ199 บาทหรือยังไงเนี่ยนะคะอยากไปซื้อที่ท็อปเนาะแล้ว ไอ้เจ้า สันนอก ThaiWagyuBeef เนี่ยมันวางอยู่ใกล้ๆกับ199 บาทนะคะซึ่งยาก็หยิบอันนี้มา2อันนะคะเห็นมันแบบว่าชิ้นเดียวคงไม่พอกินเนาะเพราะที่บ้านก็เด็กๆทานเก่งนะคะยาก็เลยหยิบมา2แพ็ค แต่ตอนที่ไปคิดเงินนะคะแพ็คนี้นะคะแพ็คละ600 กว่าบาทนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็คิดเงินไปแล้วนะคะก็เลยแบบเอามากินก็แล้วกันเนาะยาซื้อมาจริงๆแล้วซื้อเนื้อวันนั้น4แพ็คนะ199 บาท2แพ็คแล้วก็ อันนี้อีก2แพ็คซึ่งยาหยิบผิดนั่นเองนะคะก็2อันนี้ก็ประมาณ 1,200 กว่าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวนี้นะคะยาก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามาย่างทำสเต็กด้วยหม้อ ทอดไร้น้ำมันหรือว่าจะย่างด้วยกระทะนะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะยาก็แกะกระดาษแพ็คของเขาออกมานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะคือมันก็น่ากินอยู่นะมันก็ มีลายอยู่ในเนื้อด้วยเนาะเส้นลายไขมันนะคะซึ่งยาก็ชอบทานแบบที่มันมีไขมันแบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหมักเนื้อกันนะจ๊ะ เฮ้ยมันนุ่มมากเลยอะ อันนี้เราเจาะรูก่อน จะได้สุกทั่วถึง โอเคละ
น่าจะนุ่มอย่างนี้นะ
เสร็จแล้วเหรอ ว้าว หอมมาก
ปิดไฟปิดไฟเบา
อันนี้ให้เด็กทานต้องสุกนิดนึง อันนี้เป็นแบบมีเดียมนะ มีเดียมก็จะมี แดงๆนิดนึง
ไหน
นี่ไงสีแดงเห็นไม่เห็นเนาะข้างใน แอบไปกินคนเดียวนะคะป๊าป๊า ใส่ร้าย เดี๋ยวอันนี้เราสุกแล้ว เดี๋ยวเราตักใส่จานเราก็แล้วกัน โอ้ยได้ชิ้นเดียวมาถ่ายโชว์เนี่ยนะ เอาละ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน วันนี้ฝนตกนะ เสียงอาจจะเบา เดี๋ยวไปแอบชิมมีเดียมก่อน นี้กินของมีเดียม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว โอ้ยควันออก แต่ชิมก่อน เนื้อนุ่มดีเหมือนกันนะ 600 กว่าบาท ก็คุ้มอยู่ แอบกินกันสองคนตายาย โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวยาไปหั่น ของเด็กๆก่อนแล้วกันนะคะ อร่อย เนื้อนุ่มดี อันนี้ดิทุกคน ชิ้นนี้จะติดมันนิดนึง ถ้วยน้ำจิ้มแบบว่า เหลือจากเมื่อเช้า จ้าดา มีมันยิ่งอร่อยอ่ะ เคี้ยวไปทุกคนไม่ได้ยินหรอกเพราะฝนตกหนัก โอเค แอบชิมชิ้นที่สุกว่าเหนียวป่ะ เฮ้ยไม่เหนียวเลยดูจากการตัด ทันไหม นี่แหละไม่มีใครถ่ายคลิปให้ <laughs> แอบใช้มือด้วย จริงด้วย
อะไร
สุกแล้วมันจะเหนียวกว่า อันนู้นนุ่มกว่า ไปละไปให้เด็กๆทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย และนี่นะคะทุกคนยาก็เอามาเสิร์ฟให้เด็กๆทานแล้วนะคะก็แบ่งให้ชามละคนละ8ชิ้นเนาะ ส่วนยาก็ได้กิน3ชิ้นนะคะ อันนี้นะคะช่วงโควิดเราก็จะทานกับข้าวน้อยลงนะคะก็ จะทานเนื้อวันนี้ทานเนื้อกับน้ำซุปมะระเนาะมะระหมูยัดไส้นะคะตอนนี้ต้มอยู่ข้างล่างเนาะแต่ว่าอยากให้เด็กๆทานเนื้อร้อนๆนะคะจะได้ไม่เหนียว และก็จะได้อร่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะยาบ๊ายบายลาเพื่อนๆก่อนนะคะยาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Ring the Bell ให้ยาด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันยาวๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะบ๊ายบายใจเจียนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หน้าตาน่ากินมาก ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ